สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เรามีรับงานลาลามูฟนะครับ เป็นช่วงเวลาเก้าโมงนะครับ อยู่ที่ถนนรามอินทรานะครับ แถวแถวอนุสาวรีย์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่บางเขนนะครับเนี่ยมีรถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่ปตทบางเขนนะครับ เป็นรับงานนะครับ รับงานล่วงหน้านะครับ ที่รับไว้แล้วล่ะรับไว้ตั้งแต่นานแล้วล่ะครับ ก็ถึงวันนี้ถึงเวลาที่ต้องมารับงานแล้วครับ <coughs> นี่ก็รอครับแล้วก็มาเพิ่งมาจอดปตทนะฮะเดี๋ยวว่าจะหากาแฟกันกิน สักหน่อยที่เซเว่น เป็นงานตัว ส่งข้าวกล่องนะครับเห็นลูกค้าบอกว่างั้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียด ตัวงานให้ดูนะครับ แต่ลามูฟ งานล่วงหน้านะครับ จะเป็นแถบสีฟ้านะครับ จะเป็นแถบสีฟ้า ถ้างานล่วงหน้าอาจจะเป็น แถบสีฟ้าแล้วถ้าเกิดจะเป็นงานนัดเวลาก็จะเป็นสี ส้มอ่อนถ้างานส่งทันทีก็จะเป็นส้มส้มแก่ๆหน่อยส้มเข้มครับนี่ฮะ อยู่ตรงนี้ฮะบางเขนนะครับแถวแถว กรมทหารอะไรสักอย่างครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปหากาแฟกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะไปส่งงานแล้วจะไปรับงานตรงไหนแล้วก็ไปส่งงานตรงไหน นะครับไปดูกันเลย โอ้โหปักหมุดผิดนะครับ ซวยเลยเรา ต้องวนมาอีกรอบนึง เสียเวลาจริงๆเลย ว้า มาส่งที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ เอา ไปเลยครับโอ้ยเสียเวลาเลยครับ วนสองรอบ อันนี้เลี้ยวตึกอดุลใช่ไหมครับเนี่ย เข้าไปนี่เป็นตึกอดุลใช่ไหม
นะครับ
ตึกอดุลใช่ไหมครับเลี้ยวนี่
ด้านหน้านะครับผมแยกที่สามหนึ่งสองสาม
ครับ โอ้โหตายแบบนี้ แย่ครับแย่แย่แย่ อันนี้น่าจะตรงนี้ โอเคครับถึงแล้วครับเรามาดูกันว่าเราส่งสินค้าอะไรครับไปเลยนี่ครับสินค้าที่เรามาส่งเรียบร้อยครับลงเรียบร้อย นี่ครับ
ไปแล้วนะ ยกมือมานะคะ
ก็ประมาณนี้ครับ ตรงตึกนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวยกของลงก่อนนะครับไปเลย